หดบักพริกจ้ะพี่น้อง ต้นหมอกต้นไม้กะ ถึงอยู่ใต้ฮ่มแต่กะต้องการน้ำคือกันจ้ะ สวัสดีค่ะ Ciao. Andiamo? Andiamo? Qui. เดี๋ยวจะพาน้องลิลลี่ไปย่างเล่นนำกันจ้ะพี่น้อง เอาสายจูงไปค่ะพี่น้อง ย่าง สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สุผู้สุคนจ้า กลับมาพบพ้อกับ Ammy กับน้องลิลลี่คือเก่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาไปย่างเล่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งบรรยากาศกำลังครึ้มพี่น้อง ท้องฟ้ามืดครึ้มจังซี่กะได้ที่ค่ะ Ammy เฮากะย่างลงมาจากบ้านแม่ย่าหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง กะนี่ละค่ะ วางแผนว่าสิย่างลงไปทางพุ้นพี่น้อง คันบ่มีรถบ่มีเรือกะสิพาน้องลิลลี่แล่นให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ออกกำลังกายกันจักหน่อยจ้ะพี่น้อง อยู่ในบ้านแล้วกะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นจ้ะพี่น้อง อ่ะ ลิลลี่พร้อมหรือยัง Andiamo? Corri, dai, corri. ไปแล้วจ้ะพี่น้อง แล่นแล้ว สายจูงสั่นโพด แต่ว่ากะโอเคค่ะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เสียงจักกะจงจักกะจั่นฮ้อง มืดครึ้ม คันแดดฮ้อนนี่ Ammy บ่แล่นค่ะพี่น้อง คันอากาศจังซี่ไคแน่ค่ะพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นสวนเชชี่หรือว่าสวนถั่วค่ะพี่น้อง เดี๋ยว Ammy จะพามาเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง พี่น้อง อันนี้ก็ผักชีป่าค่ะพี่น้อง นี่เกิดตามฮิมทางก็มี แต่ว่าระวังเด้อจ้ะเด้อ คันสิเก็บกะย้านหมาเยี่ยวใส่ค่ะพี่น้อง นี่ Ammy จะพามาเบิ่งถั่วนี่จักหน่อยพี่น้อง ถั่วเชชี่เนาะค่ะ เพิ่นปลูกแต่ว่าดินบ่งามค่ะพี่น้อง ดินมันแห้งค่ะ ก็เลยบ่งาม คันมันงามได้ต้นจังซี่เบิดนี่ โอ้ย สุดยอดค่ะพี่น้อง ถั่วเชชี่เนาะ ภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าอีหยังอะ Ammy สิแกะให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เม็ดมัน แข็งพี่น้อง เขาจะเก็บตอนมันแห้งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีสองเม็ดค่ะ เป็นจังซี่พี่น้องเห็นปะ ผู้ใดอยู่อิตาลีก็สิฮู้จักเนาะ ส่วนมากจะเห็นในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ เพิ่นขายเป็นขวด กะอันที่พร้อมกินแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้มันแห้งอยู่ค่ะพี่น้อง คันผู้ใดอยากเฮ็ดกับข้าวก็ต้องเอาไปแช่น้ำคือบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้อง ให้มันอืดซะก่อน นี่แหละค่ะ ต้นถั่วเชชี่เนาะค่ะเนาะ เร็วพี่น้อง ถึงแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย แล่นเมื่อยวะ เอ๊ะ สนุกไหม พากันแล่นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะแล่นประมาณ 10 รอบ เอมมี่ว่ากำลังดีจ้ะพี่น้อง คันหลายกว่านี้สิบ่ไหวเนาะจ้ะเนาะ ไป ไปต่อ พร้อมหรือยัง ไป ขึ้นมาก่อนเร็วๆ แล่นลงไปพี่น้อง ลงไปพุ่นมานี่ หลายรอบแล้วพี่น้อง เป็นจังได เหนื่อยไหม เหนื่อยสตังค์กะ จ้า น้องลิลลี่เมื่อยแล้วพี่น้อง ลิลลี่เมื่อยแล้วจ้ะ โอ้ เหนื่อยแล้วใช่ไหม เหนื่อยแล้ว ใช่ไหม เดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วพี่น้อง มาวอร์มก่อน มาวอร์มกันเนาะ นี่แหละค่ะ เสียงจักจั่นฮ้องรำไร เพื่อจะได้กลับบ้านกันแล้วเฮา นี่แหละค่ะ ยามเอมมี่ว่างๆก็สิออกมาแถวนี้ เพราะว่าบ่ค่อยมีรถจ้ะพี่น้อง ได้ออกกำลังกายจักหน่อยก็ดีค่ะพี่น้อง เติมพลังให้ชีวิตเนาะค่ะเนาะ เติมพลังให้ชีวิต โอ้ย สิเป็นวินแล้วพี่น้อง โอ้ อ่ะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องมาติดตามรับชมให้กำลังใจกันค่ะ เดี๋ยวเอมมี่ก็สิพาไปเก็บดอกแคค่ะพี่น้อง เห็นดอกแคหลายอยู่จ้ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งต้นดอกแคฝรั่งพี่น้อง กำลังงามเลยพี่น้อง สวยๆค่ะ นี่ มีหนามพร้อมจ้ะนี่ แต่ว่าเอมมี่ก็จะเก็บไปลวกคือกันพี่น้อง ลิลลี่ พร้อมจะกลับหรือยัง <laughs> ลิลลี่อยากกลับบ้านเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาเก็บกันเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีแต่เอมมี่ละเก็บกินพี่น้อง เพิ่นบ่ว่าดอก อันนี้ต้นมันอันอยู่สูง รับรองหมาบ่เยี่ยวใส่พี่น้อง สูงจากดินอยู่ คันเฮาบ่เก็บนี่มันก็สิฮกข้างทางพี่น้อง เดี๋ยวปีหน้าเพิ่นก็สิมาตัดอีก หรือว่าก่อนฤดูหน้าหนาวนี่พี่น้อง มันฮกเพิ่นก็สิมาตัด แล้วก็ตัดไปเบิดจ้ะพี่น้อง ต้นนำหมู่นี่เนาะ แต่ว่าอันนั้นอยู่สูงพี่น้อง Ammy สิเอาจั่งใด ก็สิไปเอาต้นเตี้ยๆ นี่แหละ อันนี้ก็มีพี่น้อง ต้นเตี้ยๆ นี่ เก็บเลยพี่น้อง นี่ต้นจั่งซี้ กินได้เนาะค่ะ แต่อย่ากินหลายเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่เคยกินก็กินหน่อยๆ ซะก่อน เห็นว่า Ammy พากินก็สิกินหลายเทื่อเดียวท้องเสีย บ่รู้นำเด้อจ้ะเด้อ <laughs> นี่แหละค่ะ โอ้ย ยอดอวบๆ เลยค่ะพี่น้อง ก่อน สองสามยอด Ammy ก็บ่กินหลาย สิกินจักกำหนึ่งก็พอพี่น้อง โอ้ย อวบคักอวบแน่ ได้แล้วพี่น้อง โอ้ กำหนึ่งพี่น้อง นี่แหละค่ะ ป่นปูป่นปลา ลาบเป็ด ลาบไก่ กินได้เบิดค่ะพี่น้อง เอาไปกินกับแซ่บแซ่บจ้ะ นี่แหละค่ะ Ammy ก็ได้ผักกำหนึ่งเนาะ มาย่างมื้อนี้ โอเค Andiamo ลิลลี่ Andiamo a casa? Andiamo? Sei pronta? Dove sta mamma? อยากกลับบ้านแล้วพี่น้อง Andiamo a casa? Vuoi andare a casa? อยากกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่มาเบิ่งนำกันเนาะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งว่าเฮ็ดหยังแหน่อยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตเมียฝรั่งค่ะ ยามว่างๆ ก็พามาย่างออกกำลังกายนี่แหละค่ะ สถานที่แบบบ่ค่อยมีรถเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ก็โอเคอยู่จ้ะ Andiamo? Pronta? Corri! Corri!
จ้า มาถึงบ้านกะเฮ็ดกับข้าวให้สามีค่ะ มื้อนี้เฮ็ดผัดกะเพราง่ายๆ คือเก่าค่ะ ใส่หม้อสไตล์ Ammy นั่นละ มันจั่งบ่เลอะเตาแก๊สเนาะค่ะเนาะ ของเจ้าของว่าสิกินลาบหมูกับลวกผักนั่นล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ชีวิตในต่างแดนอยู่กินแบบง่ายๆ ค่ะ ข้าวสวยของเฮาก็สุกแล้วพี่น้อง หุงใส่หม้อคือเก่าจ้ะ มาจ้า มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า